ผมฝากอีกนิดนึงได้ไหมฮะเรื่องภาษา
ค่ะ ค่ะ อา ใช่ใช่
เอ่อเรื่องภาษาอังกฤษ
ใช่ค่ะภาษานี่สำคัญค่ะ
เอ่อเอ่อฝากนิดเดียวนะครับเอ่อเรื่องภาษาอังกฤษเนี่ยนักศึกษาหลายท่านกลัวมากเลยเอ่อหนูอยากเรียนมากแต่หนูกลัวสอบภาษาอังกฤษไม่ผ่าน
ค่ะ
ผมเรียนทุกท่านทราบงี้เลยนะครับ ปริญญาโทนะครับ เราไม่ได้ require เรื่องสอบภาษาอังกฤษครับ ท่านเข้ามาเรียนได้เลยครับ
สมัครได้เลยใช่ไหมคะ?
สมัครได้เลยครับปริญญาโทนะครับ
ค่ะ
สมัครได้เลยไม่ต้องมีคะแนนภาษาอังกฤษก็ได้ มีก็ได้ไม่มีก็ได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนออกท่านก็ต้องมีคะแนนภาษาอังกฤษ เพราะว่าแต่ว่าเราไม่ได้ยากนะฮะสอบให้ผ่านก็คือจบแค่นั้นเองนะครับปริญญาโทนะครับ
ค่ะ
แต่ปริญญาเอกเนี่ยต้องมีคะแนนภาษาอังกฤษ แต่ตอนนี้คะแนนภาษาอังกฤษเราเนี่ยจะพยายามปรับให้ให้เหมาะสมกับสาขาวิชา
ค่ะ ค่ะ
สาขาวิชาที่ไม่ได้
ใช้ภาษาค่ะ
ใช้ภาษาอังกฤษมากนะไม่ใช้ภาษาอังกฤษมาก
ค่ะ
เราอาจจะต้องใช้เกณฑ์ต่ำหน่อยภาษาสาขาที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษมาก
ค่ะ
เราอาจจะต้องใช้เกณฑ์สูงหน่อย
ค่ะ
นะผมยกตัวอย่างง่าย ๆเลยครับ สาขาอย่างเช่น fine art อย่างเงี้ยเขาอาจจะใช้ภาษาอังกฤษไม่เยอะ
ค่ะ
นะอย่างพวกการแสดงหมอลำอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็อาจจะให้คะแนนภาษาอังกฤษเขาต่ำหน่อย
ค่ะค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นแต่ถ้าไปอยู่ health science เนี่ยแน่นอนต้องใช้ภาษาอังกฤษเยอะ
เพราะต้องค้นคว้าเยอะอา
ใช่ครับคุณก็ต้องผ่านภาษาอังกฤษเยอะหน่อยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
เพราะไม่ต้องกังวลนะครับ
ค่ะ
แต่ละสาขาจะมี variation ของ
ค่ะ
คะแนนภาษาอังกฤษครับ
ค่ะก็ต้องไปดูว่าภาษาไหน
ครับ
เอ่อสาขาไหน
ใช่ ใช่ครับ requirement
อ่า อ่า requirement ความต้องการด้านภาษาเป็นยังไงนะคะ
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะมีคำถามว่า เอ๊ะ แล้วทำไมจะต้องสอบภาษานะคะ จริงๆมันจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการค้นคว้าข้อมูล เพราะว่าข้อมูลบางอย่างมัน มันอยู่ในรูปแบบภาษาอังกฤษ
ใช่ครับ
อ่า มันไม่ใช่เป็นข้อมูลของคนไทยหรือว่าของภาษาไทยอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ปริญญาโทเนี่ยเปิดโอกาสมากเลย ไม่ต้องมีคะแนนภาษาอังกฤษค่ะแต่ตอนออกต้องมีนะคะ <laughs> ค่ะ
ครับ ต้องมีครับต้องมีครับแต่ไม่แต่ไม่ได้โหดเท่าภาษาปริญญาเอกนะครับ ตอนออกก็มีแต่ว่าไม่ได้ยาก
ค่ะ แต่เราแต่เราก็มีตัวช่วยนะคะ ท่านคณบดี
ใช่ครับมีอบรมมีอะไรใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ มีอบรมมีเหมือนถ้าสอบไม่ผ่านก็ไปอบรมไปเรียน
ใช่ครับ
อ่า ไปเรียนนะคะ แล้วก็ทำคะแนนให้ได้อะไรต่างๆ ก็มีหลายเครื่องมือในการที่จะช่วยเหลือทำให้การมาเรียนมีความสุขมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ
ไม่ได้เครียดอย่างเดียวว่าโอ้โหภาษายากเหลือเกินนะคะ
ใช่ครับ
แต่ปริญญาเอกนี่ก็ต้องกลับไปดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ